ป่า,าตัวพีมสดทักทายบายดีและสวัสดีเอฟซีทุกคนวันนี้คอยกาได้มาไฮนะมาจอมไฮแล้วกะก้า่าจะมาหาปลาม,นะมานีนะ้านี่จะมา หาตึ้งแหแล้วก็เสื้อมองเอาปลาอยู่ในฝายนี่เพราะว่าฝายมันเป็นปลาป่อ,อยและมีเป็นปลาธรรมชาติจะได้มามาสองคนกับสุอนเพื่อนทางเป่าจิเคอเพื่อนอยู่จะได้เอาปลาเมื่อเฮ็ดก้อยกินข้าวเท้งมือน่นนะเพราะว่ายังมีท่านได้เพื่ออยู่กินข้าวเท้งของเขามานี่หลังจากนั้นก็จะได้เบิ่งไฮแน่เข้าไปเบิ่งไฮชมมันต้นอยู่พุ่งอ่อนเป็นมาเลยฮะไหไไนได้ ល្រូវើ a, k k, ់ការនឹងន្រូវដា um ំងអន្សាន់បំល um ារសាស់ន្រ um ើនឹងតានដាំមានាលារសបស់រាស់ន្្រូវវលាលា มันหลดช่องตูของย่านี่ไว้ไว้ไว้จะเล่นเนมไปหน่ะคือไว้ไว้ไว้มันบอกค้าบอกมองนี่นะบอกยังอยู่ ไี่ไม่ไมไ้โวายเนี่ยไมไม่ไไปบ่ถูกสามโตโตหนึ่งมัน,นบ่ค่าเนาะ bộ thương bộ tìm cho nè mãi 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 chạy chạy น,น,นำยังยุบด nah okay. ูได้ปากกลแลไปพี่น้องเลยเอาจัก3ามโตนี่ก็พ่อแล้วเนี่ยมือกอยโอ้กไวุ้๊กดูเดี๋ยวค่อยจะลงไปยามนี่อยยามในครั้งเดียวนึงจักน้องอยู่ มันยึดติดเหมองพห่นเองเ้ยมองมันนะมองมันหี่โหดมันจะลดหได้ป่อีได้ปหมโอ้ยโอ้ย,อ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 ย โอ้ยลล่ามองดีดีมันทีเฮ้ยเชได้ดิเจ้าจับบ่ไว เขาปาไุ่ได้บาดูดีละดูดีละอะไรดอกแนวนี้ mình nhảy một môn mình nung thằng này มัองมันที่โพดมันถือแล้วมันจะรูดเอาไม่ท่นใปลาตัวเดียวใช่นน,ะน,นี่ไงก็ตัวใส้เสือผูดนะเอาแบบนี้ลงน้ำนะเ,นเนด็กก็ชนปลาขึ้นหน่อยอย่าง้วโอ้ปอต่อตั้งแปดถงสิบถงสิบดูแปดวะ 哦。Oh, wow. 没怎么有。 ในเขาเอามีแบบนั้นอีกป่าอันนี้มันก็ติดดีใช่สะ่ะ ăn mở Bài nhắn nào ơi Cái đẹp Chóng đi 3 à, tổ với nó rồi Cái xàm tổ đó à, này. Áo à, y tổ nâng Áo y đó Mơ coi đó bạn nè Chỉ hà kết mà có, có, bên bụng, này nè có โตแล้วโตวที่สิอ่ะพอละว,วันนี้จะได้กูมองก่อนเี่ยงเงยอ่ะนี่ปลาดิความเหี่วยวกูเนา,าปลากินแหลบปลาดี่น่ะนี่สิโตละพอละน่าจะพอก้อยแล้วละตอนนี้ก็มองคอยกระหืมมาแล้วนาะพี่น้องปลากะ เอาอยู่มันสี่ตนาวละน,วน่าหนิปลากะปลากิเลบสองตรปลาหน้าอีกตัวนึงนี่เมื่อกอยได้หน่อยมื่อกอยจะมาเกาะอ่อะาจะสอนเพื่อกะเอาเอาโอซิเครอร์โอซิเครอร์ยู่ขั้นพายน,นี่เพราเอาปุเป็นแถวไว้ปุเป็นเงาเป็นเงาไว้แต่ว่าเงาไม่ได้เยอะเลยเอาโอซิเครอรแล้วนี่กะเข้าจะได้เข้าไปเบิ่งมันต้นเขา้า มันต้นพ่อมันลงแปลงแล้วบอคำลงแปลงเขาก็นจะได้กลนขายนะมีมีเงินใส่ละอยองเอ้ยจะได้ไปเก็บมาเกาะนึกอะไปเป็นสิคธิธรรมมันจะโป้มัน,มน,มน,นเก็บง่ายแล่วนันนี้ทุ่งเนี่ยบนเอามาใส่มากเกอจะได้เข้าไฮก่อนตอนนี้พี่น้องเลย เอาเบืงต้นมัหาเก็บมาโบ๊อเน็นต้นกะคื้นูกินบ่ได้กว่าฮะินบ่ได้บ่กคนเเราเหอไ่ได้เองกินมื่อรว้าตุเบ้งมือพ่น้องมันคือเดขายจะว่าบ้าป็นฮูเข้าไปผมเบิ้งเขาคุดในเบิ้งคะหนูคุดกินมาเลต้นนี่นะคุดเบื้งนะ อันนี้ขาไปจอกินไปแล้วเนาะโตโนโอ้เอากลับมาเซอ่อนี่มันเปช่องหูซาโหแล้วน่ช่องมันเอาเมื่อูเมื่เมื่หันขาวได้จอดกันมันหูขาวได้พี่น้องเ้ยเกแตบเือบเม่อเมื่อมืนอึบอ่มันหัวใหญ่กัอีช่วงเช้ามืดเลยเมาก้นนั่นไง โอ้๋ลายหัวไรจะว่าบนนี่นี่เป็นวีเนาะอืต้นนนัโหขาวได้นะพันธุ์อมาตะสลาวันปุ๊บใหญ่เลยเย้ทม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 ใช่นูมางคดกินอ้ายังม่ทันคดก้นเดี๋ยวหาเก็บมาโบกก่อนนี่ได้เนี่ยตรงไหนมาก้นนเดี๋ยวเก็บมาโบกก่อนพี่น้องเลยนะฮะปุ๊บยำยางอยู่โมบกนะจะตั้งัดขึ้นง่ายเลยจะว่าอืมพีนไฮ อมาปูแล้วกัปลาให้ฝนดหางซ้ำนี้นะ <ừ. S 2> กินโบบก่อนลองจองเกอยละแกมาละโบบกันฮะเดือนที่สองโบแก้มกแล้วนโบบเลย nhang như thường phu. vô cái nữa à หังจากที่เก็บมอโบกลมันเก็บเก็โมฟิกี้ไปน้อยนะนี่เอาไหนูมันจะกินโมฟิกนกินบอชวนชูแนวแทกนูกินโมฟิกจิ้หได้แน่เเี๋ยวส่วนเพื่นเก็บพมิกเดี๋ยว้าจะเก็บมาตัพูไปหน่อยกินกับก้อยป่านอทพูลายใ่หนีตัวเป็นอันแนเลยนี่พูตะพูมักินกับก้อยป่าก่อน ตัวมัทพูทั้หมดอ้าอ้ากยังนี่พานะโอแก้้ตัวมันูตัวแก่จะเอาตัวแก่ไว้ให้เนวมันเนาะเออัวได้แก่ร้ายกัเอาไว้ให้แนวมันอ่าตัวอ่อนนี่มากินข้างเ่าบนจะว่าอืมข้งเ่า

มีมาล่นที่บ่กวใยังฮะหอมเลยกินหอมต้องล่นตีต้องมีนะหมาชุกมีแล้วนะเพอาะตัวหอมเนาะน่าหานเลยอหานกเอาไปมเปจะเน่าละนี่ดิบนะ น,น,น่าว่าอะไรเฉยได้จากซีฮานอยนี่ก็พอนะน่าฮานอยเออ,อนี่ก็แก้วพี่น้องเสือ้อก้อยป่าชั้านี้น่าจะพอนะไปตอนนี้ก็อมาละมาโบ,บกก็เอาเอาหน่อยหนึ่งเมน,นี่มังเซอร์พี่น้องเลยเต็มทงนี่ก็พออันนี้ก็มอาตพูแล้วก็มาก็มาก็แก้วเสื้อก้อยป่า หอ,อมท้าได้มาก่อเน,นี่ก็ได้อ,อือหอมปลาก็อยู่พื้นนี่ปลาก็วันนี้ก็จะได้เก็บแหเก็บจะได้เก็บแหเก็บมอคงเลวก็เมื่อแล้ววันนี้เดี๋ยวจะมาอห้ย,ยู้กินก่อนวันนี้ตอนนี้ก็ได้มาฮอดเทิร์ดละเดี๋ยวจะให้ย,ยู้กินก่อนพี่น้องเลยอืม mm hmm. คิด

เห็นเม้งเอาไปเลยสามตัวนี่ก็เลยเพอ่์ได้สอตนี่คเอาแค่สโตัวนี่ปลาดักซีนมันโซนโหมันกระโดมมากจะต้มต้มชดน,น้ำ

นี่ตอนนี้พิงแห้ง้วตำแล้วนะ,ะข้าวโคกอเดี๋ยวจะต้มมันต้มโหมันก่อนมนันนี่จะต้มน้ำก่อนมันนี่ส้่มะขามาาาาเซ้ย์เชคเซลล์เชคน้ำค่ะ เดี๋ยวมอฟดแล้วก็จะได้เอาปลาลงาน่มัน แล้วเราจะได้อเอามากาะมาคั้นใหม่ไม่ได้ใช้มนะมนาวหรือเปล่าเอ้ใช้มะกอกแทนมะกอกกับมะกอกแก้วมะกอกดองอะมีแม่ได้มะกอกอยู่กวนตามหนานะั่นไหอมมะกอก เริ่มพดล่ะเป็นปูมขึ้นน้อยนึงเพเิ่นพดแห่งๆแงลว้วก็จะได้เอาปลาลงตัวเที่อวคันไม่ได้มันจะเป็นตัวนี้เนาะถืออะไรได้จังนีย ชี้นจมานแบบนีน้นี่ตอนนี้หม well <c oughs> ้อก็พดนละจะเอาปลามาลงก่อนบ้านี้โวกโอ้พวกกลางมัน หม,มอตมปลากระพุทธละซีดมันก่อนตอนนี้หมอตมปลากระซุกละเดี๋ยวจะปงก้อนบานีี้นิจะได้โคขี้มันต่อบานี้โคอันพกน้ำกะทิกินี่นะแล้วากา็ไปปูเชเจีวนี่ยเดี๋ยวเสือพังหอมหน่อยนึงมันเสือ ที่ที่เขาคันบางท่านก็โคชุกละจะได้ปรุงในบ้านนีเ้เฉยแจ้วมีเมนโกอย์เพี่น้องเลยเห็ดแบบจำน่ะเด็จุกอะไรนะ แก้ววันมีเละท่านั้นะพักหน่อน้นชินไหมตัวนี้ก็แก้วช้ำบุ๋นชิมไหมมาต้ัน้ำละ น้ำลายโพดแก่วนิพริกหน่อยนี่นี่เริ่มเป็เปเเมมปนปัญหาแล้วเตรียมปลาจิ้มหน่อยแล้วเราพี่น้มเอาบารนี่วันนี้ชิลตักกินมาหนิทำจิ้มมันกันผักห่อตัวนี้ผักห่อตัวนี้นี่แล้วนะพี่น้องเด้อมาเด้อบบารนี้นี่สำหรับเรื่องมักเพชร พรกดิบ,บกระดัดมีมีต้มปลาน้ำต้มหูมันกะเจ้วน้ำกะทิจับไน่น,น,นี่นะบายสามนะกินข้าวเทงกันมาแล้วบ้านนี้เดิพไ่น้องเด้อ พี่น้องเด้ออันนี้ก็ค่อยกาขออนุญาตกินข้าวก่อนกาสำหรับคลิปนี้ค่อยกาขอปิดคลิปลงเพลงแค่นี้เนาะกาขอขโมกขับใจนำพ่อแม่น้องที่ตามนับชมเดี๋ยวกินข้าวก่อน